รับข้อมูลหรือมีความเข้าใจที่ถูกต้องซะก่อน นั่นก็คือ เมื่อเราเข้าใจถูกเราจึงจะคิดถูก เมื่อเราคิดถูกครับ เราเจรจา มาจากความรู้ความเข้าใจการแสดงออก เหมือนโบราณเขาบอกไว้นั่นแหละครับว่าสายบัวบอกลึกตื้นชลทาน มารยาทส่อสันดานชาติเชื้อโชดฉลาดเพราะคำขานควรทราบย่อมหญ้าเหี่ยวแห้งเรือบอกไร้แสลงดิน ก้านบัวบอกลึกตื้นชลทาน น้ำลึกน้ำตื้นรู้เลยถ้ามีบัวน้ำไม่ลึก มารยาทส่อสันดานชาติเชื้อ คนแสดงออกเนี่ยนะครับรู้เลย ว่ากำพืชเป็นคนอย่างไร โชดฉลาดเพราะคำขานควรทราบฟังคำพูดเรารู้เลยคนนี้ปัญญาตื้นปัญญาลึก ความคิดลึกซึ้งหรือความคิดตื้นเขินหรือคนบ้าฟังพูดเรารู้มันพูดมามันเพี้ยนอะไรเนี่ยเรารู้เลย โชดฉลาดเพราะคำขานควรทราบย่อมหญ้าแห่วเหื่องเหี่ยวแห้งเรือบอกไร้แสลงดิน นี่ชัดเจนครับ คนที่จะ เจรจาชอบพูดออกมาแล้วมันมีเหตุมีผลมีประโยชน์มีวิสัยทัศน์มีความคิดมีฉลาดในเรื่องนั้นจะต้องมาจากการเข้าใจการรับข้อมูลที่ถูกต้อง เมื่อรับข้อมูลที่ถูกต้องการประมวลข้อมูลความคิด ซึ่งเรียกว่าสัมมาสังกัปปะก็จะคิดบนข้อมูลที่ถูกต้องความคิดนั้นก็จะดี เมื่อคิดดีแล้วเวลาไปพูดนำเสนอ แสดงออกถึงภูมิปัญญาที่คิดมาจากข้อมูลที่ถูกต้องแล้วมันก็จะฟังดูฉลาด ฟังดูมีเหตุมีผล ฟังดูเลียวจริงไม่เฟก